ยๆหรือการรู้ร่างกายก็เป็นฐานที่ตั้งอันหนึ่ง การรู้สึกความสุขความทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์ก็เป็นฐานอีกอันหนึ่งนะเรียกเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นฐานที่ตั้งของสติ นะคือตัวเวทนา งั้นลองไปดูนะ สิ่งที่เกิดในใจเรามีหลายอย่าง อันหนึ่งคือเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์ อันหนึ่งคือสัญญาความจำได้และความหมายรู้สองอันนี้ไม่เหมือนกันนะ จำได้กับหมายรู้ จำได้ จำว่าเราชื่อนี้พ่อเราชื่อนี้แม่เราชื่อนี้เพื่อนเราคนนี้มันชื่อนี้บ้านเราอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย รถที่เราจอดไว้นี่ของเราคันไหนอะไรเงี้ยนี่จำได้ เป็นเรื่องพื้นๆหมามันก็จำได้ไม่อัศจรรย์อะไรหรอกนะ แต่ตัวหมายรู้เนี่ยลึกล้ำ สำคัญนะตัวหมายรู้ ปุถุชนนั้นหมายรู้ผิดอยู่เสมอ ปุถุชนมีความหมายรู้ผิดอยู่เสมอ คือหมายรู้ ของไม่สวยไม่งามร่างกายเราเนี่ยมันไม่ได้สวยงามสกปรก หมายรู้ผิดว่ามันดีมันสวยมันงามมันน่ารักน่าหวงแหน หมายรู้ของไม่เที่ยงว่าเที่ยง อย่างเราไม่คิดหรอกว่าเราจะตายวันนี้ เราไม่คิดหรอก เราคิดว่าเราเที่ยงวันนี้ยังไม่ตายอะ ต้องอีกนานกว่าจะตาย หมายรู้ของเป็นทุกข์ว่าเป็นสุข หมายรู้ อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนว่าเป็นตัวตน อย่างพวกเรารู้สึกไหมในนี้มีเราอยู่คนหนึ่ง นะมันจะรู้สึกนะในนี้มันมีเราอยู่คนหนึ่ง เราอย่างนั้นเราอย่างนี้ทั้งวันเลย